สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ ห้า นาทีที่เมืองตรังค่ะ เมื่อถึงเดือนกุมภาพันธ์หลายคนจะรอวันแห่งความรัก การจัดงานพิธีวิวาห์ใต้สมุทรเป็นการจัดงานอีกงานหนึ่งที่จัดอย่างยิ่งใหญ่ทุกปี การจัดงานพิธีวิวาห์ใต้สมุทรจะมีการจัดต่อเนื่องกันมารวมระยะเวลาแล้วกว่า สิบสี่ ปี และการจัดงานในปีนี้ก็จะจัดอย่างยิ่งใหญ่อีกเช่นเคย เราไปชมภาพการแถลงข่าวของการจัดงานพิธีวิวาห์ใต้สมุทรพร้อมๆกันเลยค่ะ
การจัดงานพิธีวิวาห์ใต้สมุทรเป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ทุกปี ซึ่งจะมีคู่รักหลายคู่หลากภาษาและเชื้อชาติ ให้ความสนใจเข้าร่วมงาน สำหรับการจัดงานพิธีวิวาห์ใต้สมุทรในปีนี้ หอการค้าจังหวัดตรังร่วมกับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตรัง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย การบินไทย และสายการบินนกแอร์ ได้จัดงานนี้ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในระดับนานาชาติ โดยกำหนดจัดงานในวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ โดยมีแนวคิดหลักในการจัดงานคือ Our Love is World Creation รักสรรสร้างโลกสร้างสรรค์ ในปีนี้มีคู่รักเข้าร่วมงาน สามสิบเจ็ด คู่
งานวิวาห์ใต้สมุทรผมเคยเล่าในหลายที่นะครับว่าเป็นเรื่องที่มันน่าสนใจตรงที่จุดเริ่มต้นของงานวิวาห์นั้นไม่ได้มีความสวยงามหรือความสะอาดเลยเริ่มต้นจากขยะใต้ทะเลนี่เองสืบเนื่องจากหอการค้าจังหวัดตรังได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวมา ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมานะครับและเมื่อประมาณ เจ็ด ปีหลังจากที่เราส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวมาต่อว่าบอกว่าเอ๊ะทะเลในจังหวัดตรังทำไมสกปรกจังเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วนะครับและ เมื่อหอการค้าได้รับข้อมูลดังกล่าวเนี่ยก็เลยจัดประชุมหารือโดยท่านประธานหอการค้าในขณะนั้นคือคุณสุรินทร์โตเที่ยงจัดกิจกรรมที่เรียกว่าเก็บขยะใต้ทะเลด้วยการเชิญชวนนักดำน้ำจากทั่วประเทศมาร่วมกันเก็บขยะใต้ทะเลในปีแรก ก็สำเร็จไปนะครับขยะเยอะมากมีการแยกแยะขยะแล้วก็แจ้งไปยังถิ่นแหล่งที่ว่าน่าจะเป็นต้นกำเนิดของขยะเพื่อจะขอความร่วมมือปีที่สองก็ผ่านไปด้วยดีจำนวนขยะน้อยลงเมื่อเสร็จสิ้นปีที่สองในระหว่างงานเลี้ยงขอบคุณก็มีหนุ่มสาวผู้ชายเป็นคนสงขลาผู้หญิงเป็นคนกรุงเทพทั้งสองคนมาพบรัก มารู้จักกันที่จังหวัดตรังในการเก็บขยะสองครั้ง แล้วก็เลยจะแต่งงานก็มาเชิญท่านประธานหอการค้าคือคุณสุรินทร์ไปร่วมงาน คุณสุรินทร์ก็ได้พูดเล่นๆว่ามาพบรักกันใต้ทะเลจังหวัดตรังก็น่าที่จะมาแต่งงานใต้ทะเลทั้งสองคนก็บอกว่าถ้าหอการค้าจังหวัดตรังจัดเขาก็จะมาร่วมนั่นคือจุดเริ่มต้นเมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้วนะครับ
สำหรับการจัดงานในปีนี้ เน้นให้คู่รักรักธรรมชาติ โดยคู่รักจะร่วมกันปลูกต้นสีตรัง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดตรัง ร่วมกันปล่อยสัตว์น้ำลงสู่ทะเล ซึ่งถือเป็นการจัดงานที่เน้นให้รักธรรมชาติเป็นอย่างมาก งานพิธีวิวาห์ใต้สมุทรที่จัดขึ้นในทุกปี จะมีการเน้นให้คู่รัก รักสิ่งรอบข้างด้วย เพราะนอกจากจะเน้นให้คู่รักมีความสุขด้วยกันแล้ว คู่รักทุกคู่ต้องมีความรักในธรรมชาติ โลกจึงจะน่าอยู่ เพราะปัจจุบันปัญหาที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติเกิดขึ้นมากมาย และกำลังอยู่ในสภาวะที่ถดถอย เมื่อมีความรักให้กันแล้ว เรื่องของการรักธรรมชาติและสิ่งรอบข้างก็ต้องเป็นไปในทางที่ดีด้วย
การจัดงานพิธีวิวาห์อีกงานหนึ่งค่ะ ที่ทำให้หลายๆคู่รักกลับมามีความรักที่หวานชื่นอีกครั้ง พรุ่งนี้จะจะพาคุณผู้ชมไปชมเรื่องราวดีๆที่ไหนต้องติดตามนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ